ทหารรับจ้างกองร้อยของผมหยุดพักรับประทานอาหารกลางวันณบริเวณหมู่บ้านร้างนั่นเอง ทั่วอาณาบริเวณถูกตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน บังเกอร์ที่ทหารรับจ้างตรวจการพบถูกหน่วยกล้าตายจู่โจมเข้าไปตรวจค้นในเวลาต่อมา เป็นที่น่าสังเกตว่าภายในบังเกอร์ถูกตกแต่งเป็นพิเศษที่นอนเก่าๆซึ่งผมเดาว่าพวกมันคงจะขนขึ้นไปจากหมู่บ้านร้างถูกปูเอาไว้บนดินที่ปรับอย่างราบเรียบ เศษผ้าล่มชูชีพถูกตัดออกแล้วนำมากรุฝาผนังอย่างสวยงาม วออีเกิลมุดเข้าไปค้นชั่วครู่ก็เขี่ยวัตถุสีขาวเก่าคร่ำคร่าชิ้นหนึ่งออกมาจากบังเกอร์พร้อมกับเอตโลโวยวายขึ้นมา สวยตายฮาเจอของดีเข้าจนได้กูหนอกู อะไรวะบัตร ผมย้อนถามมันออกไปด้วยความสงสัย โกเต็กครับลูกพี่รอยเลือดยังใหม่ๆอยู่เลยอีห่าเจอตัวเหอะมึงพ่อจะกระถินพ่อป่าสามัคคีให้หายแค้นเลยทีเดียว เดี๋ยวลูกพี่ผมขอไปค้นอีกทีก่อน สมบัติหายเข้าไปในบังเกอร์ชั่วอึดใจก็กลับออกมากำเศษกระดาษอยู่ในมือกระซิบกับผมออกมาแผ่วเบา ชิบหายแล้วลูกพี่อย่างนี้นี่เล่ามันถึงรู้อะไรต่ออะไรของพวกเราหมดไส้หมดพุง ลงไปข้างล่างดีกว่าครับ ในขณะที่เดินแยกออกจากกลุ่มทหารรับจ้างวออีเกิลก็ยื่นเศษกระดาษส่งให้ผมผมเอื้อมมือไปรับอย่างแปลกใจพอคลี่ออกมาดูเท่านั้นใจผมหายวาบขนลุกซู่ขึ้นทั่วสรรพางกาย เจ้าเศษกระดาษดังกล่าวก็คือรหัสที่บก.ล่องแจ้งแจกให้กับพนักงานวิทยุประจำกองพันต่างๆในการเข้ารหัสเพื่อส่งข่าวเป็นความลับนั่นเอง ทำไมมันตกอยู่ในมือของข้าศึก นี่แหละครับเป็นปัญหาที่ผมขบคิดไปอีกนาน เมื่อผมตรวจดูใบรหัสปรากฏว่าเป็นรหัสแผ่นล่าสุดที่พนักงานวิทยุทุกกองพันเพิ่งจะได้รับแจกมาเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง ตามปกติ รหัสวิทยุทางบก.ล่องแจ้งจะเปลี่ยนทุกๆครึ่งเดือน ผมชักหนักใจขึ้นมาเสียแล้ว ด้วยหลักฐานดังกล่าวข้าศึกจะต้องล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของเราแทบทุกฝีก้าวเลยทีเดียว มันคงจะเป็นการโจรตัวหรือว่ากระทันหันจนกระทั่งพวกมันหลงลืมทิ้งเอาไว้ หรือคิดอีกทีพวกมันแกล้งทิ้งเอาไว้เพื่อเป็นการตบหน้าพวกเราในทำนองเย้ยหยันก็อาจจะเป็นไปได้ รหัสของพวกแฟกจะรั่วไหลหรือเปล่ายังเป็นปัญหาที่ผมจะต้องคิดไปอีกนานเลยทีเดียว ภารกิจเร่งด่วนของผมในอันดับแรกก็คือส่งข่าวให้เบลเดอร์ทราบถึงหลักฐานที่ผมค้นพบจากข้าศึกพร้อมกับขอยกเลิกรหัสที่ใช้ในกองพันทหารรับจ้างทั้งหมดปัญหาที่ตามมาก็คือทางบก.ล่องแจ้งจะใช้วิธีส่งรหัสฉบับใหม่ให้กับกองทัพของเราได้โดยวิธีใด แน่นอนเหลือเกินในเวลากระชั้นชิดแบบนี้เรื่องทั้งเรื่องมันก็ต้องรออยู่วันยังค่ำ หลังจากข่าวของผมถูกส่งออกไปครึ่งชั่วโมงบก.ล่องแจ้งก็ออกคำสั่งมายังพนักงานวิทยุทุกกองพันด้วยรหัสตัวเลขแบบที่เคยใช้กันในประจำในกองทัพบกไทย นับว่าเป็นการเสี่ยงอย่างยิ่งยวดที่บก.ล่องแจ้งใช้รหัสดังกล่าว แต่มันเป็นการจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในข่าวฉบับดังกล่าวกำชับเอาไว้ว่าก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นรหัสทุกชนิดจะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดในรหัสจะส่งมาทาง chopper ด้วยพลนำสารของเจ้าหน้าที่จากบก.ล่องแจ้งโดยตรง มันก็เท่านั้น วัวหายเพิ่งคิดจะล้อมคอก ผมว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งในบก.ล่องแจ้งนั่นแหละที่เอาใบรหัสไปให้พวกมัน เชื่อผมเถอะพี่ ในตลาดล่องแจ้ง spy ของพวกเวียดนามเหนือคลักไปหมด พวกผู้หญิงแมวนี่แหละตัวดีนัก จับได้คาหนังคาเขามันต้องยิงทิ้งทั้งบ้าน หลานขายเฝอก่อนปากทางเข้าสนามบินลูกพี่เคยไปกินไหมครับ นั่นแหละอีหลานนั่นแหละผมสงสัยพฤติการมันมานานแล้ว ทำไมวะบัตร ก็มันชอบตีสนิทกับพวกพนักงานวิทยุและแฟกแทบทุกคนนะสิครับทหารรับจ้างตำแหน่งอื่นๆมันไม่สนเสียด้วย ลูกพี่ไม่เคยโดนมันล้วงตับบ้างหรือครับ ยากไม่มีทางหรอกพรรคพวกอั๊วไม่เคยไว้ใจผู้หญิงแมวในตลาดเลยสักคนเดียวเล่นกับอั๊วก็มีแต่เสียตัวเท่านั้น ใช่ครับใช่ ผมพอจะรู้กิตติศัพท์ของลูกพี่ดีกี่คนต่อกี่คนลูกพี่เก็บเรียบไม่เหลือเอาไว้ให้ผมบ้างเลย ยังไงยังไงกลับจากการเข้าตีครั้งนี้ช่วยโละของเก่าให้ผมบ้างนะครับ ไม่ถือหรือวะบัตร คงคานาลีกะหรี่แมวไม่เป็นเดนหรอกครับโน่นผู้กองคมสันเดินมาโน่นสงสัยจะมีข่าวอะไรอีกแล้ว ผู้กองคมสันเดินหน้ามุ่ยเข้ามาหาผมพร้อมกระบวนขึ้นมาดังๆบก.ล่องแจ้งสั่งให้เคลื่อนที่อีกแล้วครับกำชับให้ถึงที่หมายเอก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา สงสัยจะยากเสียแล้วดีไม่ดีพวกเราอาจโดนซุ่มโจมตีก็ได้ ผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูมันเกือบจะบ่ายสองโมงเข้าไปแล้วหันไปชำเลืองดูวออีเกิลก็เห็นงัดเอาแผนที่ออกมาวางทาบกับพื้นดิน ตรวจพิกัดบนแผนที่อยู่ชั่วครู่ก็เงยหน้าขึ้นมาพูดกับผม เหลืออีกสองกิโลเมตรลูกพี่คราวนี้ต้องผ่านหุบเขาแล้วก็แม่น้ำกว้างพอสมควร ถ้าสะพานที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ไม่พังลงเสียก่อนที่หมายเอก็อยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเอง มันเป็นปัญหาว่าพวกเราจะถ่วงเวลาเอาไว้เท่านั้น ผู้พันว่ายังไงครับผู้กองลองปรึกษาแล้วหรือยัง ประเดี๋ยวผู้พันจะล่วงหน้ามาสมทบกับเราครับขณะนี้เดินทางมาแล้ว ไม่ถึงยี่สิบนาที สุภมิตรผบ.พันที่หกศูนย์เจ็ดก็เดินทางมาถึงในลักษณะที่เปลือกโคลนไปหมดทั้งตัว พอเจอหน้าผบ.พันใจเด็ดก็หัวเราะล่าออกมาทันที แย่ครับบิ๊กแมน ตอนลงเขา ผมกลิ้งหล่นลงมาอย่างกระโดนผลักเลยทีเดียว จมโคลนหน้าตาเลอะเทอะไปหมด เป็นห่วงครับ พอเห็นบก.ล่องแจ้งสั่งเปลี่ยนรหัส ผมก็เดาว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ผมไม่กล้าถามมาทาง เอช ที สอง มีอะไรเหรอครับ ผู้พันไม่น่าเดินทางมาด้วยตัวเองเลยครับ ผมกำลังจะสั่งให้พลนำสารรายงานไปให้ผู้พันทราบเดี๋ยวนี้ ผมตอแหลออกไป เป็นห่วงครับ แล้วก็สงสารลูกน้องมันด้วย ขึ้นมาอยู่หน้าสุดพวกมันจะได้มีกำลังใจ เหตุการณ์ต่างๆในขณะที่วออีเกิลค้นพบใบรหัสถูกเล่าให้สุภมิตรฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ผมนึกแล้วไม่มีผิด วิทยุ เอช ที ทู ที่ใช้ติดต่อระหว่างกองร้อยก็เถอะนะ พวกมันก็ต้องมีอย่างเด็ดขาด ไม่มีทางเลือกแล้วครับ พยายามใช้รหัสที่ผมทำขึ้นเฉพาะในกองพันให้มากที่สุดก็แล้วกัน นี่ครับกุญแจรหัสที่ผมมีเหลืออยู่อีกเล่มหนึ่ง ในขณะที่พูด สุภมิตรหยิบสมุดปกสีเหลืองเล่มเล็กๆส่งมาให้ผม ต่อจากนั้นก็ถึงวาระปรึกษากันถึงเรื่องการตั้งฐานปฏิบัติการ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือน้ำ และขณะนี้แทบทุกคนมีน้ำเหลืออยู่ภายในกระติกไม่ถึงครึ่ง และบางคนหยดสุดท้ายเพิ่งจะหมดไปเมื่อตอนพักกินข้าวกลางวัน ณที่หมายเอมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เหลือเวลาเดินทางอีก สามสี่ ชั่วโมงก่อนตะวันจะตกดิน ถ้าเดินทางจริงๆจังๆก็อาจจะถึงที่หมายดังกล่าวได้ สุภมิตรตัดสินใจเคลื่อนย้ายโดยฉับพลัน ทหารรับจ้างเริ่มเกาะขบวนกันลงไปในหุบมองเห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้า ยิ่งต่ำลงเท่าไหร่อากาศก็ยิ่งครึ้มลงเท่านั้น แสงอาทิตย์ที่สว่างจ้าหายลับไปตามแนวไม้ที่ขึ้นเบียดเสียดยัดเยียด แถมมีตะไคร่น้ำจับลำต้นเต็มไปหมด ตัวทากที่ดูดเลือดได้อย่างเจ็บแสบ สร้างความรำคาญให้กับทหารรับจ้างอยู่ตลอดเวลา พื้นดินที่ชุ่มชื้นและเฉอะแฉะชั่วหน้าตาปีอุดมไปด้วยฝูงสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูและสัตว์มีพิษเพ่นพ่านไปทั่วบริเวณ ทหารรับจ้างหลายต่อหลายคนหมดแรงข้าวต้ม นั่งจับเข่ากับพื้นดินที่เฉอะแฉะ ปากก็สะบดอยู่ไปมา เข็ดแล้วกู หมดภารกิจเข้าตี ได้พัก ขืนกลับมาลบเมืองลาวกูก็เห็นจะบ้า กูขอสละสิทธิ์โว้ย ไม่มีใครสนใจพวกปลาซิวหรอกครับ หนักเข้าทหารรับจ้างเหล่านั้นก็ต้องสั่งกระต่าย ลุกขึ้นติดตามเพื่อนฝูงต่อไปอีก สำหรับผมและวออีเกิลมันเคยชินเสียแล้วสำหรับสภาพการเช่นนี้ หลายต่อหลายครั้งที่ผมเจอกับภูมิประเทศที่แสนจะทารุณและโหดร้าย ไหนจะอดทั้งอาหาร ผมก็ยังต้องตะลุยผ่านมันมาได้อย่างทรหดที่สุด ก็เลยทำให้ภูมิประเทศดังกล่าวกลายเป็นของกล้วยๆสำหรับพวกผมไปเสียแล้ว สองชั่วโมงให้หลัง ส่วนหน้าสุดของขบวนก็ขึ้นจากหุบ หลังจากหยุดพักเพื่อปรับรูปขบวนอยู่ชั่วครู่ก็เริ่มเดินทางต่อไปอีกอย่างระมัดระวัง จนในที่สุดทหารรับจ้างทั้งสามกองร้อยของกองพันที่หกศูนย์เจ็ดก็สามารถมารวมพลอยู่ณชายฝั่งแม่น้ำซึ่งมีความกว้างประมาณห้าสิบเมตรจริงอย่างที่ผมสังหรณ์ใจเอาไม่ผิด สะพานไม้ที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ถูกทำลายลงเสียแล้ว เหลือแต่โครงไม้กองละเกะละกะอยู่ที่บริเวณชายตลิ่งเกลื่อนไปหมด มันจะต้องถูกทำลายโดยน้ำมือของทหารแมวหรือว่าทหารรับจ้างกองพันใดกองพันหนึ่งที่หนีการล่าสังหารจากน้ำมือของทหารเวียดนามเหนือมาจากสนามบินซำทอง มันมีอยู่วิธีเดียวที่จะทวงเวลาทหารเวียดนามเหนือที่กำลังตามล่าก็คือระเบิดสะพานข้ามแม่น้ำเสียก่อน จากสภาพของแม่น้ำที่ผมมองเห็น รู้สึกว่ากระแสน้ำค่อนข้างจะไหลเชี่ยวเอาทีเดียว ทหารรับจ้างสิบคนรับอาสาเป็นชุดล่วงหน้าออกไปสำรวจฝั่งตรงข้ามเป็นกลุ่มแรก ทุกคนถอดเครื่องแบบเหลือแต่กางเกงชั้นใน ต่อจากนั้นก็ของสายกระสุนเอาไว้ที่หัวไหล่ มือทั้งสองชู เอ็ม สิบหก ขึ้นเหนือศีรษะแล้วค่อยๆลุยสายน้ำที่เชี่ยวกรากลงไปเป็นแถวหน้ากระดาน ร่างของทหารรับจ้างทั้งหมดสิบคนห่างออกไปทุกที ปรากฏว่าความลึกของแม่น้ำเพียงหน้าอกเท่านั้น ชั่วเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีทหารรับจ้างดังกล่าวก็ถึงฝั่งตรงข้ามและพาตัวเองหายเข้าไปในภูมิประเทศข้างหน้า ประมาณสิบกว่านาทีก็ปรากฏกายออกมาส่งสัญญาณให้ทหารรับจ้างทั้งหมดข้ามไปสมทบ กองร้อยที่สองที่เดินทางเป็นส่วนหนุนอยู่ตลอดเวลาถูกมอบหน้าที่ให้ข้ามแม่น้ำเป็นกองร้อยแรก ซึ่งการข้ามก็ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อย ผมกับวออีเกิลขอแรงทหารรับจ้างตัดกิ่งไม้มาทำเป็นแพ และใช้เสื้อกันฝนมัดติดกันตามกรรมวิธีที่ทหารพรานได้รับการฝึกฝนมาอย่างช่ำชอง เสียเวลาเพียงเล็กน้อยผมก็ขนสัมภาระทั้งหมดบรรทุกแพ ต่อจากนั้นผมกับวออีเกิลก็ประคับประคองแพดังกล่าวข้ามฝั่งได้อย่างเรียบร้อย ปัญหาที่หนักอึ้งก็คือ วิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นศัตรูอย่างร้ายกาจกับน้ำทุกชนิดลองน้ำได้ซึมลงไปข้างในวิทยุแล้วอย่าหวังเลยที่ผมจะใช้วิทยุดังกล่าวประสานงานกับหน่วยเหนือได้ มันก็เท่ากับตัดมือตัดตีนไปเสียแล้ว มีแพเสียอย่างเดียวปัญหาต่างๆก็ผ่านไปได้อย่างสะดวกโยธิน ไม่ถึงชั่วโมงทหารรับจ้างทั้งสามกองร้อยก็ข้ามแม่น้ำเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นกำลังพลทั้งหมดก็มุ่งหน้าเข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวอยู่ณที่หมาย เอ ซึ่งเป็นที่ราบกว้างอยู่ห่างจากแม่น้ำเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง สุภมิตรวางแนวเป็นรูปวงกลมหันส่วนที่วางกำลังอย่างหนาแน่นเข้าหาฝั่งแม่น้ำ ปืนคลกหกสิบแบบภูเขาและปืนกลเบาแบบ เอ็ม หกสิบ มุ่งทิศทางเข้าหาตลิ่งส่วนอีกสองกองร้อยก็ตั้งขยายแนวโค้งออกไปเป็นเส้นโค้งปลายแนวแต่ละด้านมันจบกันพอดิบพอดีบก.พันตั้งอยู่กึ่งกลางท่ามกลางการป้องกันของกองร้อยทั้งสามอย่างระแวดระวัง ตามปกติบก.พันคือแหล่งบัญชาการใหญ่ของกองพันทหารรับจ้างแผนปฏิบัติการยุทธทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคำสั่งเข้าตีหรือถอนตัวออกมาจากมันสมองของฝอสามและผบพันแทบทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้าศึกมักจะเลือกยิงอาวุธหนักเข้าถล่มบก.พันก่อนเพื่อน เหมือนกับว่าทำลายมันสมองหรือกองบัญชาการให้สูญเสียเป็นอันดับแรกแล้วจึงจู่โจมเข้าห้ำหั่นกับกองร้อยต่างๆในอันดับต่อไป ก่อนพระอาทิตย์ตกดินฐานชั่วคราวก็เสร็จเรียบร้อย แฝสะดุดถูกวางถี่ยิบ กับระเบิดแบบเคโมถูกล่ามสายเข้ามาภายในบังเกอร์ บทเรียนที่ผ่านมาสอนให้ทหารรับจ้างทุกคนระมัดระวังและรอบคอบในการป้องกันฐานอย่างยิ่งกว่าปกติ อาหารเย็นถูกประกอบขึ้นอย่างลวกๆกองไฟถูกจุดวอมแวมไปทั่วอาณาบริเวณ ถึงแม้บรรดากิ่งไม้จะเปียกน้ำและฝนจนชุ่มชื่นไปหมด ด้วยอำนาจของเชื้อปะทุและดินระเบิดแบบซีโฟทหารรับจ้างก็สามารถที่จะจุดไฟได้อย่างง่ายดาย ลูกระเบิดแบบน้อยหนาถูกทหารรับจ้างมือดีบางคนหมุนเกลียวที่บริเวณหัวดึงเอาจอกกระทบแตกออกโยนทิ้ง ต่อจากนั้นก็ใช้สันมีดตีส่วนท้ายของลูกระเบิดออก แล้วใช้มีดปลายแหลมแย่ลงไปในดินระเบิดพอให้เป็นรู ใส่ซีโฟลงในรูดังกล่าว ยกลูกระเบิดตั้งในเตาที่จัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จุดไฟแย่ลงไปก็บังเกิดประกายไฟสีเขียวจัดลุกฟู่ขึ้นมาเป็นสาย กว่าจะหมดดินระเบิดทหารรับจ้างก็สามารถที่จะหุงข้าวได้อย่างสบาย สุภมิตรสั่งให้ผมและวออีเกิลขนอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปพักรวมกันในเต็นท์สนามขนาดใหญ่ที่บรรจุคนได้ถึง สี่ห้า คน นอกจากนั้นรอบๆเต็นท์ของสุภมิตรก็เรียงรายไปด้วยเต็นท์ของพนักงานวิทยุและนายทหารฝอสามในลักษณะวงกลม ห่างจากเต็นท์ที่ผมและวออีเกิลพักค้างคืนออกไปเล็กน้อย หลุมเพาะตื้นๆถูกทหารรับจ้างขุดเป็นแนวยาวเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในขณะข้าศึกระดมยิงอาวุธหนักเข้ามาในฐานปฏิบัติการ ทหารรับจ้างกล้าตายหนึ่งหมวดถูกส่งออกไปซุ่มอย่างจุดเอาโพสต์ที่พลางอย่างมิดชิดกับชายฝั่งแม่น้ำพร้อมด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และปืนจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง ครบครัน ผมอดที่จะเป็นห่วงกลุ่มทหารดังกล่าวไม่ได้ ท่ามกลางอากาศที่มืดมิดหน้าที่ของทหารเหล่านี้ก็คือสายตาของกองพันทหารรับจ้างถ้าจะพูดถึงความเสี่ยงชีวิตทหารรับจ้างกลุ่มดังกล่าวก็ต้องตายไปครึ่งตัวแล้วเท่านั้นเอง กองไฟทุกกองถูกดับโดยคำสั่งของสุภมิตร ไม่ถึงหนึ่งทุ่มทั่วบริเวณของฐานบังคับการก็เงียบสงัดเหมือนกับฐานร้าง หน่วยซุ่มโจมตีเริ่มส่งสัญญาณเข้ามาในวิทยุ เอช พี สอง เป็นระยะระยะด้วยการกดคีย์ที่ใช้เป็นสวิตช์รับส่งให้ค้างเป็นจังหวะติดต่อกัน ตามข้อตกลงที่นัดแนะกันเอาไว้หน่วยซุ่มโจมตีจะไม่มีการพูดโดยไม่จำเป็นนอกจากฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น ค้างคาวคือรหัสของหน่วยซุ่มโจมตีดังกล่าว ผมขาดการติดต่อกับ Boulder Control เกือบสามชั่วโมงเต็ม เนื่องจากในขณะนั้นกำลังเคลื่อนพลอยู่ในหุบและข้ามแม่น้ำ เมื่อลองเรียกขานก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกับเบลเดอร์ได้ วออีเกิลหยิบสายอากาศชนิดห้าท่อนขึ้นมา ดึงสายกลางออกจนสุดและเปลี่ยนสายสั้นออกเสียงแจ๋วๆของแฮกซอซึ่งทำหน้าที่พนักงานวิทยุของเบลเดอร์ดังกังวานลั่นไปหมด บิ๊กแมนจากเบลเดอร์คุณได้ยินเสียงของผมหรือเปล่าครับ เบลเดอร์จากบิ๊กแมนเพิ่งจะเปลี่ยนสายอากาศเดี๋ยวนี้เองเป็นยังไงชัดเจนดีไหม โอเค ผมให้เสียงของคุณสามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เข้าที่หมายเอเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ช่วยส่งเครื่องแบบของผมกับวออีเกิลที่วางอยู่บนเตียงมาให้ด้วยครับ เสื้อผ้าของผมเปียกหมดแล้ว โอเคครับ ผมจะแพ็คใส่กล่องไปให้ก่อนเที่ยง ยังไงยังไงคืนนี้ standby วิทยุเอาไว้ด้วยนะครับ คุณติดต่อกับพี่สมอลแมนได้หรือเปล่า ยังไม่ได้เรียกพี่สมอลแมนเลยตั้งแต่ตอนเย็น อย่าเพิ่งไปกวนแกเลยครับ บอกเป็นหยังดอกเพื่อนฝูง หนาวจะตายอยู่แล้ว ยังไงยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมสมอลแมนเด้อ เครื่องแบบเหลืออยู่ชุดเดียว เปียกจนชื้นไปหมดทั้งตัว เสียงจากสมอลแมนหัวหน้าแฟกบ่นแว่วๆออกมาทางลำโพงวิทยุ ผมก็เลยยุติการติดต่อหันไปหยิบปืน เอ็ม สิบหก มาถอดชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาด คุณบิ๊กแมนมีครอบครัวหรือยังครับ สุภมิตรที่นอนเอามือประสานศีรษะอยู่ข้างๆผมเอ่ยถามขึ้นมาอย่างไม่มีปีมีขลุ่ย เคยมีครับ แต่ขณะนี้ผมตัวคนเดียวไม่มีห่วงอะไรอีกแล้ว ผู้พันถามทำไมครับ ผมสงสัยคุณนะสิ เห็นประวัติของคุณรู้สึกจะหลอนไม่ใช่เล่น น้องชาย ขอเตือนนะ ที่นี้มันไม่ใช่บ้านของเราอย่าไปบ้ากับงานมันมากนัก เชื่อผมเหอะ ถ้าไม่รักนิสัยผมไม่เตือนคุณหรอก พับพาสิ ผมยังไม่ทันจะตอบก็ปรากฏเสียงแว่วๆของหน่วยซุ่มโจมตีดังออกมาจากวิทยุ เอ จี สอง ที่วางอยู่บนหัวนอนของสุภมิตร สุภมิตรจากค้างคาว พระอินทร์กำลังเล่นหมากรุก ช่วยปลุกหนุมานให้ผมด้วย สุภมิตรลุกขึ้นพรวดพลาด หลวงกระเป๋าหยิบรหัสขึ้นมาฉายไฟส่องดู ชั่วครู่ก็อุทานขึ้นมา ชิบหายละบิ๊กแมน หน่วยซุ่มโจมตีตรวจการพบแพหลายสิบอันกำลังเคลื่อนที่มาตามลำน้ำ มีบางส่วนกำลังพุ่งเข้าหาริมฝั่ง เตรียมพร้อมบิ๊กแมน บออีเกิลกระโดดผลุงขึ้นมานั่งยองๆ เสียงพนักงานวิทยุประจำกองพันกระหืบกระหอบอยู่หน้าเต็นท์สนาม ผู้พันครับ พวกมันกำลังเคลื่อนที่มาตามลำน้ำ เอออัวรู้แล้ว ไอ้ห่าทำเป็นไสไปได้ หรือรีบเข้ารหัสตอบมันไป ให้เริ่มยิงทันทีที่พวกมันเข้ามาใกล้รัศมีทำการยิง พนักงานวิทยุกระโจนพรวดเข้าไปในเต็นท์สนามอย่างรวดเร็ว วออีเกิลเรียกวิทยุเข้าเบลเดอร์โดยฉับพลัน เบลเดอร์จากวออีเกิลภารกิจเร่งด่วน ขอ flare จากซีโร่ให้ด้วย ที่บริเวณพิกัด เจ็ดเก้าสอง หกสามห้า ทยอยยิงมาเรื่อยๆ ขณะนี้ทางผม Situation Emergency วออีเกิลจากเบลเดอร์ โอเคครับ พิกัดที่ เจ็ดเก้าสอง หกสามห้า ประเดี๋ยวผมจะให้ฐานปืนใหญ่เฮอร์คิวลิสสนับสนุน โชคดีครับ ความสนุกเร้าใจการสู้รบที่ดุเดือดเลือดพล่านกำลังจะเกิดขึ้นแต่ก็ต้องจบตอนซะก่อนแล้วนะฮะไม่อยากพลาดคลิปต่อไปไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นไม่อยากพลาดการสู้รบที่ดุเดือดเลือดพล่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ